จัดครับพี่น้องครับ
แต่งตัวมาตีผึ้งครับดูครับ พี่หนุ่ม โอ้โหมี
นี่ครับ โอ้หัวน้ำน่าจะพอได้อยู่ครับพันต้นครับ
โอ้ดัง
นี่ครับพี่น้องครับ หัวน้ำก็พอมีนะครับ นี่นะครับ หัวน้ำนะครับโอ้โหเกสรนิดเดียวเองนะครับ แบ่งพี่เขานะครับ
เดี๋ยวครับ
แก้วแก้ว
บังกล้องบ่วะ
ไม่ยังล่ะยัง
ร้อน
สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกนะครับ วันนี้มาเย็นๆนะครับ พอดีมีพี่ คนหนึ่งเรียกมานะครับ โอ้ ผมจะเหยียบ หิน แกบอกว่ามีผึ้งนะครับแกมาหามิมนะครับ มีผึ้งรังหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับโอ้นู่นนะครับนี่คนพามานะครับ ต่ำๆเลยครับพี่น้องครับนั่นครับ ว้าว ผึ้งหลวง ก็ มากับพรานต้นเช่นเคยนะครับพรานมือปืนของเรา <laughs> เป็นป่า แถวเมืองครับ ซึ่งชอบอยู่แบบนี้ครับนี่ครับ รังพอได้อยู่นะครับ มาไกลเหมือนกันนะครับเนี่ยเดี๋ยว เข้าไปถ่ายใกล้ๆ โอ้นั่นนะครับ ผึ้งหลวงครับ ก็ รังพอโอเคอยู่ครับแต่ไปลุ้นว่าจะมีหัวน้ำหรือเปล่านะครับเดี๋ยวแบ่งกับพี่เขานะครับ มาตีผึ้งไกลๆจะได้น้ำหรือเปล่า ก็เช่นเคยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับฝากไว้ด้วยนะครับใครมาดูใหม่กดติดตามไว้เลยนะครับวันนี้ไปดูว่าผึ้งรังนี้จะโอเคไหมนะครับไปครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวพาคนหล่อไปตีผึ้งนะครับจะเป็นยังไง เอาไปครับกล้องครับ จับตรงนี้ก็ได้มันค่อยไม่ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ
มีดดิเอามีด
ถือนี้เข้าไปให้ด้วยครับ
ไปทางได้ไหม
มีด นี่ครับสะพายมาแล้วครับ จัดครับพี่น้องครับ เข้าทางไหนได้วะ
แต่งตัวมาตีผึ้งครับดูครับ พี่หนุ่ม <laughs> วิ่งจนป่าราบ
งานด่วนครับงานด่วน ทางไหนครับพรานต้น
ไปเลยครับแล้วแต่พี่ครับ
เข้าที่มันเข้าง่ายดีกว่าไหมครับ โอ้ยาบเลยด้วยนะ โอ้ไปไหม เดี๋ยวนะครับพี่น้องครับ
นี่ไอ้กระบุมุดเข้าไปหัน ไปทางหลัง
เดี๋ยวครับ มุดนี่แหละครับ ถึงไหม เหมือนมันจะไปไม่ถึงผึ้งนะครับ เห็นไหมครับพันต้น
เห็นครับ
มาครับ อย่างนั้นก็ได้ครับ โอเคครับ
โอ้โหมีอสูรร้ายด้วยครับ
มันคือ
มดแดง
ไม่เป็นไรครับต่ำๆแบบนี้
เหมือนจะขาวนะครับ นางฟ้าหรือเปล่าครับพี่หนุ่มครับ
นางฟ้านางงาม
นางฟ้า
ได้หมดครับ
แน่นอนครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
โอ้ยนางฟ้าอีกแล้วครับ
หาสักครู่ครับพี่น้องครับ โอ้โหมดแดง โอ้หัวน้ำน่าจะพอได้อยู่ครับพันต้นครับ
โอ้โหนางฟ้าของเรา ทำไมเป็นอย่างนั้น
<laughs> ไม่ฟ้าเลยครับ
โอ้โห
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ตัดถึงไหมเนี่ย
ครับ
ตัดไม่ถึงก็ฟันลงมานะครับ ไปครับ มาครับก็จะเตรียมไลฟ์สดอะไรก็ทำเลยนะครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องดูรังผึ้งก่อนครับ นี่ครับพี่น้องครับ หัวน้ำก็พอมีนะครับ แต่รังโอ้โหถอดกลางไปแล้วครับพานต้นคิดว่าเป็นนางฟ้านะครับ <laughs> แต่เขาแบบ30ไปแล้วนะครับ รังพอได้นะครับนี่ครับ เห็นไหมเนี่ย เห็นเราไหม <laughs>
ถ่ายรูปให้หน่อยครับ
ก็ เดี๋ยวถ่ายให้ครับสักครู่นะครับโอ้โห ขอตัดครับเดี๋ยวกลับบ้านนะครับ
ดูอสูรครับ
ผมรู้สึกหิวข้าวนะครับนี่นะครับ คงจะเอาหมดนะครับเพราะว่าต้องไปแบ่งกับ พี่คนที่พามาด้วยครับพี่น้องครับสักครู่นะครับ มาครับพี่น้องครับเดี๋ยวตัดแล้วนะครับ ถึงไหมเนี่ยพันต้น ไม่ถึงนะครับพันต้นฟันตรงนู้นให้ผมหน่อยครับ
ปั๊มเลย
ใช่ครับ อีสานเรียก ปั๊มนะครับ <laughs> โอ้ยมดแดง ไม่เอาต่ำๆนู่นครับนู่นข้างล่างนู่นครับให้มันหัก กลัวลงมาเนี่ยครับ โอ้นิดนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ ไม่ได้ฟันกิ่งไม้ข้างล่างออกครับนี่นะครับ หัวน้ำนะครับโอ้โหเกสรนิดเดียวเองนะครับ แบ่งพี่เขานะครับ
เดี๋ยวครับ
แก้วแก้ว กล้องบ่วะไม่ยังล่ะเออยัง
ร้อนครับ
เอามีดใส่ครับ พอแล้วไม่ต้องฟันอะไรแล้วครับ
โอ้เสียบไม่เข้านะครับ
เสียบไม่โดนเลยครับ อ่ะครับมา ตัดแล้วนะครับพี่น้องครับก็ ขอหมดนะครับ
ยิ้มใส่กล้องหน่อยครับ
เฮ้ย อย่าโดนกล้องผมครับ มาถุงนี่เอามาจากถุงเนาะ มีบ่
ใน
มีบ่ครับ เอาให้เพื่อนเนี่ย
เอาไหมบ่
ไม่เอาก็ได้ครับเอาถุงนี้ก็ได้ครับ เนี่ยครับเอาชัดๆนะครับ ผมว่าผมจะไม่บังเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหเกือบไปแล้ว องศา มันเปลี่ยนนะครับ ผมพยายามจะไม่บังกล้องนู้นนะครับ มีเกสรนิดหน่อยครับพี่น้องครับ ทานต้นมาใกล้ๆครับมาใกล้ๆครับ
เสียงอะไรกุ๊กกุ๊ก
หวังว่ามันจะไม่เห้มลงมานะครับ เกสรนิดเดียวครับ
ใครสนใจสั่งได้ครับ
สั่งไม่ได้นะครับอันนี้ครับ <laughs> ไม่มีครับ
อืม
หวานเจี๊ยบ ใช่ไหมครับ
เสียบ
ดูกล้องให้ผมด้วยนะครับอย่ามัวแต่กินนะครับ ดูครับพี่น้องครับ
กินผึ้งคารัง
เสด็จมากครับ
กี่ซ้อนเสียบยังวะ
อร่อยครับ เดี๋ยวเราจะแบ่งให้พี่เขาก่อนนะครับ โอ้พอบ่เนาะถุงอ่ะ
ต้นไม้อยู่นั่น
ตอมหูวิ่งวิ่งกันเหรอเอาผมซะดิ
<laughs>
<laughs> ไอ้เราซ้ำนี่เนาะ
ครับ
ไปว่ากันเด้อไอ้ ผมมาไกลเว้ย
ขี่กระบะเมาด้วยครับ
แม่นครับ
<laughs>
คุ้มค่าน้ำมันหมดเลย มา อีกตัวครับของแท้นะครับ เอาแล้วครับ เอาเลยครับ
ไม่ครับ
ไม่เอาหรอก นี่ครับ ไม่ค่อยเยอะนะครับถุงน้ำนะครับ มาใกล้ๆครับพันต้นครับมาใกล้ๆครับ เอาควันใส่นี่ไม่ใช่อะไรมันต้องไล่ตัวออกนะพี่น้องครับ พอได้แบ่งกันกินนะครับนี่นะครับ โอ้ ออกไปก้อนหน่อ เห็นไหมครับ
เห็นครับ
ไม่ต้องเอาผมมากก็ได้ครับเอาแต่หัวน้ำก็ได้ครับ
นี่ครับ
นี่ครับ สะอาดนะครับถุงสะอาดนะครับ นี่ครับเดี๋ยวไล่ตัวออกให้หมดก่อน มีอีกไหม ไป น่าจะหมดแล้วนะ นี่ครับ ขอเยอะหน่อยครับมาไกลนะครับ ก็ ถึง5 ขีดเปล่าไม่รู้นะครับ
<laughs>
นี่ครับพี่น้องครับ
เติมน้ำมันรถมากี่ร้อยครับ
เติมมันลดมา500ครับ ไฟไหม้ตีน ไม่พออยู่นะครับ ก็ ดูกล้องผมนะครับไม่ต้องห่วงไลฟ์สดตัวเองนะครับ
<laughs>
ก็ อันนี้ให้เขาเนาะ นี่ครับ
นี่ให้เหรออันนี้เอา
โอเค โอเคโอเค เป็นสั้นบ่
เมียนครับ
เงี้ยบ่
เมียนครับโอเคครับ
ขอหลายๆเด้อไอ้ <laughs> โอ้ตรงนี้ ค่อนข้างแก่ครับพันต้นครับ
เอาไปรูดครับ นี่ครับ
โอ้มีหลุดมือ นี่นะครับ ขอเยอะหน่อยครับมาไกลนะครับ ผมหล่อไหมครับเนี่ย
รอครับ
เนี่ยนะครับ
นี่ครับ <laughs> ดูการแต่งตัวมาตีผึ้งของพี่หนุ่มครับ
งานด่วนครับพี่น้องครับ
<laughs>
โอเคนะครับอันนี้ขอนะครับ
ครับ
สวยงามอยู่นะครับก็ นางฟ้าหรือเปล่า
นางฟ้าของพี่หนุ่ม
เอ้าทำไมก้อนหัวน้ำเราร่วงไปไม่ใช่มัน
โอ้
หัวแล้วเหรอครับ
<laughs> อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ย หัวนะ
เมียนแล้วครับนั่นแหละครับ
โอ้ ตัวก็เยอะจริงเอาออกมา
เหงา
โอเคนะครับอันนี้ให้เขานะครับ ส่วนอันนี้
เดี๋ยวไว้ครับ
เหลือไว้นะครับไม่เอานะครับ ปล่อยไว้เป็นอนุสรณ์แบบนี้แหละนะครับ ก็ เดี๋ยวครับเก็บมีดก่อน นี่นะครับหัวน้ำนะครับ ก็แบ่งกันไปคนละหน่อย แล้วก็ตัวอ่อนนะครับนี่นะครับก็ แบ่งเขาอีกนะครับ ขอเยอะหน่อยนะครับมาไกลนะครับก็อย่าว่ากันนะครับพี่น้องครับนี่นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับ ใครอยากพูดคุยกับพรานต้นก็แอดไปนะครับ Facebook พรานต้นครับมดแดงกัดครับ <laughs>
<laughs>
คลิปนี้สั้นๆนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับก็จะกลับบ้านนะครับ ก็แบ่งให้พี่ที่พามานะครับ
ก็ไล่ไปหน่อยหนึงเด้อ เพราะว่าผมมาไกล
บ่เป็นหยังครับผมว่าสิว่าให้หลายเด้อครับนี่ <laughs> ขอบคุณมาก
<laughs> แบ่งกันครับนี่ครับคนพามานะครับ
โอ้
โอ้
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมก็อันนี้ก็ระวังมันนะครับ
เดี๋ยวกันนะโอกาสหน้ากันหน้าพอได้ที่บอก
ครับผม
เข้าไปเบิ่งเฟซผมกันได้ครับ แล้วทั้งนั้นนำส่งเนี่ย
ก็ ไปครับพี่น้องครับกลับบ้านนะครับเย็นแล้ว
พันต้น